สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแนะนำวิธีการใช้งานกล้องวงจรปิด Wi-Fi ของ WATASHI นะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู ไอ โอ ที หนึ่งศูนย์ห้าหก เอฟ เอส สาม นะครับ ก็จะเป็นกล้องทรง mini speed dome นะครับ ที่ให้ความละเอียดภาพอยู่ที่ สาม ล้านพิกเซลนะครับ ในตอนคืนก็สามารถที่จะให้ภาพสีได้นะครับ ด้วยระบบหลอดไฟ แอล อี ดี ของเขานะครับ แล้วก็รองรับระบบ Smart Dual Light ด้วยนะครับหากในตอนคืนนะครับ เราเปิดเป็นอินฟราเรดไว้นะครับ เป็นภาพขาวดำ เมื่อมีการเคลื่อนไหวเนี่ย ตัวกล้องก็สามารถจะเปิดไฟ แอล อี ดี อัตโนมัติ เพื่อที่จะบันทึกภาพสีได้ทันทีนะครับผม กล้องรุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะติดตั้งภายนอกได้นะครับ ด้วยมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกห้า นะครับ แล้วก็มีไมค์และลำโพงในตัว สามารถพูดคุยสองทางได้เช่นเคยนะครับผม รองรับ Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็รองรับเมมสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ และตัวนี้ก็มี เอ ไอ ในการตรวจจับร่างกายมนุษย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างของตัวกล้องกันก่อนเลยนะครับผม ตรงต้นกล้องก็จะเป็นลักษณะ mini speed dome อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ มินิจริงๆนะครับก็คือเล็กพอๆกับฝ่ามือเราเลยนะครับผม นะฮะ ทางด้านหน้าก็จะเป็นในเรื่องของเลนส์นะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ก็จะอยู่รอบๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อินฟราเรดหรือว่า ไอ อาร์ เนี่ยจะอยู่ทางด้านวงดำๆตรงนี้นะครับ ทางด้านหลังตรงนี้นะครับ เขาจะมีขาแบบนี้มาให้เราด้วยนะครับ เราก็ลักษณะการใส่นะครับ เราก็ใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ กึ๊บขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะยึดเข้ากับเพดานนะครับ หรือว่ากับกำแพงก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเอากล้องไปแงบอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราต้องยึดขาตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรายึดกล้องกับขาเนี่ยแล้วมันจะยึดไอ้แผ่นเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ยึดกับจุดที่เราคือยึดเจ้าตัวแป้นนี้ก่อนนะครับ เราค่อยเอากล้องไปแงบนะครับ แงบปุ๊บนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปุ๊บนะก็จะมีร่องสายพอดีนะครับ แล้วก็เขาจะมีน็อตมาให้เราสองตัวนะครับ เป็นสกรูแล้วก็ขันยึดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับทางด้านหลังตรงนี้ก็ลำโพงนะครับ เช่นเคยนะครับ ในส่วนของจุดใส่ Memory Card เนี่ยให้ก้มหน้ากล้องลงมานะครับ ก็จะเจอกับฝายางพลาสติกตรงนี้นะครับ ก็แงบออกมานะครับ ก็จะมีปุ่ม Reset แล้วก็ช่องใส่ Memory Card นะครับ แต่ผมขอตั้งกล้องแบบนี้ก่อนนะครับ การใส่ Memory Card นะครับ ก็แนะนำนะครับ อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับ หรือว่าจะถอดจะเสียบตัวเมมเนี่ยนะครับ แนะนำให้ถอดปลั๊กกล้องออกก่อนนะครับ การใส่เมมแล้วหากว่ากล้องอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ทำการหงายทองเหลืองขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วลองกดดูก่อนนะครับ ว่ามันเด้งๆหรือเปล่านะครับ ถ้าเด้งๆก็คือว่าโอเคนะครับ แล้วกดเข้าไปให้กล้องเขาล็อกเลยนะครับ นี่ นี่ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กแล้วก็ทำการตั้งค่ากันดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสายนะครับ ก็จะให้มาค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ายาวประมาณกี่เมตร ก็คลายสายออกมา ตัวนี้ก็ สายเขายาวอยู่ประมาณสองเมตรนะครับสาย ตัวกล้องที่เขาให้มานะครับหากลูกค้าจะเอาไปติดตั้งแล้วก็ดูระยะปลั๊กให้ดีนะครับสายตัวนี้จะยาวประมาณสองเมตรนะครับผม ตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเป็น ห้าโวลต์นะครับผมนะอันนี้ผมก็จะทำการเสียบปลั๊กนะครับ ปั๊บ อ่านี่เสียบแล้วอันนี้เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ลักษณะแบบนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะ เราจะได้ดูฟังก์ชันกันอย่างง่ายๆนะครับ อ่าตอนนี้กล้องก็กำลังบูตอยู่นะครับผม อ่านะครับ ปั๊บนะครับหากว่ากล้องยังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับเขาก็จะดังต๊อดต๊อดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็จะใช้แอป WATASHI ไอ โอ ที เช่นเคยนะครับ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดได้จาก App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลได้เลยนะครับ นะ อ่าเดี๋ยวนี้ผมขอตั้งแอปนิดหนึ่งนะครับอันดับแรกเลยนะครับมือถือของเราเนี่ยก็ควรที่จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับที่เป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับและตัวมือถือเนี่ยเราก็แนะนำให้เปิดบลูทูธไปเลยนะเพราะว่ากล้อง WATASHI ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะครับจะสามารถเชื่อมต่อง่ายแล้วนะครับด้วยการเปิดบลูทูธตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าแอปเลยนะครับผม เข้าไปในแอปนะครับ แล้วก็กด บวกนะครับกดบวกทางด้านบนขวามือนะครับตรงนี้แล้วกดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวตัวแอปเนี่ยเขาจะค้นหาตัวกล้องเจอเลยนะครับแล้วก็กดเพิ่มนะครับอย่างนี้เลยนะครับเราก็จะขึ้นชื่อ Wi-Fi ที่มือถือเราจับอยู่นะครับจากนั้นเราก็ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ให้ถูกต้องแล้วก็กดถัดไปนะครับ นะถ้ากล้องเขามีการตอบสนองปุ๊บก็จะดังตึ้งตึ้งตึ้งแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ รอเขาเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านให้เรียบร้อยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมขอสลับตำแหน่งกันนิดหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับตัวกล้องนะครับก็จะไวมากๆเลยนะครับ อ่า อุ้ย ก่อนนะผมขอปรับแต่งนิดนึงอ่าหลังจากที่เราเชื่อมแล้วนะครับตัวกล้องก็จะ ขึ้นให้กดปุ่มเสร็จสิ้นแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะกดรูปดินสอนะครับแล้วก็ ตั้งชื่อกล้องได้นะครับ อ่าหรือว่าถ้าเราไม่ตั้งเรากดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับในส่วนนี้ จากนั้นนะครับตัวกล้องก็จะรันภาพขึ้นมาให้เราได้เห็นกันนะครับ ความช้าไวก็ขึ้นอยู่อินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้อินเทอร์เน็ตผมค่อนข้างช้าเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น ห้าจี สี่จี ก่อนนะครับผม หลังจากที่เรา add กล้องเมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วนะครับ เรากดเสร็จสิ้นเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้าดูอุปกรณ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดที่ไอคอนกล้องตรงนี้เข้าไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัวกล้องกันนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องกลับหัวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกลับภาพก่อนนะครับ กดที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็มาที่ ฟังก์ชันพื้นฐานนะแล้วก็พลิกหน้าจอนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวภาพจะกลับมาอยู่สภาวะปกติแบบนี้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะให้กดรูปหลังคาตรงนี้นะเพื่อที่จะมาดูฟังก์ชันของตัวกล้องนะครับ ในส่วนแรกเลยนะอันนี้จะเป็นการแคปภาพนะครับก็จะแคปภาพขณะดูภาพสดแบบนี้นะครับ หรือว่าจะบันทึกภาพไปเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยกดตรงนี้นะครับ แล้วก็จนกว่าเราจะพอใจกับปริมาณข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ ภาพพวกนั้นนะจะมาอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ ก็สามารถเข้ามากดดูตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะส่งออกเข้าไปในไลน์นู่นนี่นั่นได้เลยนะครับ Theme Color นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวสีแอปแบบนี้นะครับ หากลูกค้าชอบสีดำก็กดได้เลยนะครับ อ่านะครับ Private Mode นะพอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวกล้องจะทำการหยุดบันทึกเลยนะครับ จะหยุดบันทึกทันทีนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้กลับมาบันทึก เราก็กด Turn on the camera นะครับ ในส่วนของ เอช ดี อาร์ นะครับ หากว่าลูกค้าไปเจอในสภาวะที่มันย้อนแสงเนี่ยนะครับ แบบว่าส่องไปแล้วมันเกิดอาการย้อนแสงเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ภาพนั้นสว่างหรือ bright ขึ้นนะก็จะเป็นการเกลี่ยแสงให้สว่างขึ้นนะครับผมนะในส่วนของ Night Mode เนี่ยนะครับก็ เหมือนกันนะครับกับรุ่น หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ กับจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ Smart Mode นะครับหากกลางคืนนะครับ จะเป็นภาพขาวดำนะครับกลางวันก็เป็นภาพสีปกติกลางคืนเป็นภาพขาวดำปุ๊บเนี่ยหากว่ามีการเคลื่อนไหวเนี่ยตัวกล้องก็จะเปิดไฟ แอล อี ดี นะครับบันทึกภาพสีโดยอัตโนมัตินะครับพอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งเขาจะกลับสู่โหมดอินฟราเรดนะครับก็จะเป็นภาพขาวดำไฟก็จะไม่ติดตลอดหรือรบกวน เพื่อนบ้านนะครับ ในโหมดอินฟราเรดนะครับหากว่าเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับกลางวันก็จะเป็นภาพสีนะครับส่วนกลางคืนก็จะเป็นภาพขาวดำตลอดทั้งคืนนะครับ Color Light Mode เนี่ยหากว่าเราเปิดตรงนี้ปุ๊บกลางวันก็จะเป็นภาพสีนะครับกลางคืนก็จะเป็นภาพสีเหมือนกันนะครับ ด้วยการที่เขาเปิดไฟตลอดทั้งคืนนะครับผม นะฮะในส่วนของ Shimmer นะครับหากว่าเราเปิดไว้เนี่ยนะครับมันจะเป็นการพยายามทำให้กล้องเป็นภาพสีโดยเป็นแสงธรรมชาตินะครับ กล้องเขาจะไม่เปิดไฟ แอล อี ดี หรือว่าจะไม่เปิด ไอ อาร์ นะครับ ถ้าแสงสว่างเพียงพอที่จะให้กล้องทำงานต่อไปโดยไม่ต้องใช้ระบบพวกนั้นนะครับ Motion Tracking ก็จะเป็นการติดตามการเคลื่อนไหวนะครับ หากว่ามีคนมาเดินผ่านที่หน้ากล้องเนี่ยนะครับ ก็จะมีการตัวกล้องก็จะหมุนตามบุคคลคนนั้นไปนะครับ Motion Detect ก็จะเป็นการตรวจจับการเคลื่อนไหว นะครับผมหากว่าเราต้องการมีการเคลื่อนไหวนะครับแบบว่ามีการแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีเกิดการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับผม นะฮะ Sound Detection เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหากว่ามีคนมาพูดคุยเสียงดังอะไรอยู่ที่หน้ากล้องเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ แล้วก็ ไซเรนเนี่ยเราสามารถจะเปิดแมนนวลแบบนี้ก็ได้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยตัวกล้องก็จะดัง นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้เราเปิดแบบ manual นะครับ เปิดแบบ manual นะครับ แล้วก็ light เนี่ยเราสามารถที่จะกดปุ๊บแล้วไฟก็ติดเลยแบบนี้นะครับ หรือว่าปิดก็ได้นะครับ หรือว่าจะตั้ง timer นะครับ ตั้งช่วงเวลาให้เขา เปิดช่วงเวลาที่เราต้องการนะครับ หรือว่าปิดช่วงเวลาที่เราต้องการ เราสามารถที่มาตั้งตารางตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันข้างหน้าเบื้องต้นของเขานะครับ ในส่วนของ playback เนี่ยเดี๋ยวผมพาออกมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เราเข้าไปดูในจุด สาม จุดกันนะครับว่าตัวกล้องเนี่ย เจอ Memory Card หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้เข้ามาดูนะครับ ก็คือการตั้งค่าการ์ดหน่วยความจำนะครับ ตรงนี้เลยกดเข้าไปนะครับ หากว่าตัวกล้องเจอ Memory Card เนี่ยเขาจะขึ้นค่าความจุของ Memory Card ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย ก็แนะนำให้ลูกค้าลองไป format กับคอมดูก่อน หรือว่าลองเปลี่ยน Memory Card นะครับ แต่ถ้าใส่มาแล้วนะครับเขาขึ้นค่าแบบนี้นะครับ อย่างไรก็แนะนำให้กด format Memory Card สักครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะครับและอีกส่วนหนึ่งนะก็คือ recording setting ตรงนี้นะครับสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราเข้ามาปุ๊บแล้วตรงสวิตช์ตรงนี้ปิดอยู่นะครับ ให้เราเปิดเลยนะครับ ถ้ามันไม่เปิดเนี่ยกล้องมันจะหยุดบันทึกนะครับ ในส่วนของโหมดบันทึกก็จะมีให้เลือก สอง อย่างนะครับ ก็จะมีบันทึกกิจกรรม แล้วก็บันทึกต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็คือบันทึกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวินาทีนะครับ ส่วนการบันทึกกิจกรรมเนี่ยเขาจะบันทึกเฉพาะเมื่อมีการเคลื่อนไหว นะครับผม นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น สิ่งสำคัญนะครับที่ต้องเข้ามาดูก่อนเลยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าการตรวจจับนะครับ ก็กดเข้ามาดูตรงนี้นะครับ หากว่าเราต้องการตรวจจับการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ให้เปิดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของภาคกิจกรรมเนี่ยตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปเพื่อที่จะอัปเดตพื้นที่ตรวจจับได้นะครับ ว่าจะให้เขาตรวจจับ ช่วงไหนนะครับ หรือว่าบริเวณไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะ ลากกรอบแบบนี้ได้เลยนะครับ บริเวณที่มีสีแดงเนี่ยคือบริเวณที่มีการตรวจจับนะครับอ่านี่เดี๋ยวผมเลือกยกเลิกไปแล้วตรวจจับทั้งเฟรมนะครับ มาดูกันต่อนะครับ นั่นก็จะเป็นพื้นที่นะครับ และหากว่าเปิดตรวจจับร่างกายตรงนี้ไว้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะมีการ คัดกรองนิดนึงนะครับ ก็คือจะไม่แจ้งเตือนเราหมดทุกอย่าง ก็จะพยายามแจ้งเตือน สิ่งที่มาเคลื่อนอยู่หน้ากล้องที่มีลักษณะนะครับ รูปร่างคล้ายๆมนุษย์นะครับ ผมถึงจะมีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ติดตามตัวเนี่ยก็คือเป็นการที่กล้องจะหมุนตามคนที่มาเดินผ่านหน้ากล้องไปนะครับ ในส่วนของเค้าโครงวัตถุนะครับ ตรงนี้ก็จะเขาจะขึ้นกรอบนะ เมื่อตัวกล้องเขา detect ตัวร่างกายมนุษย์ได้นะก็จะขึ้นกรอบตรงร่างกายมนุษย์นะครับ เนี่ย แล้วก็ตรวจจับเสียงก็นะครับ ก็ถ้ามีคนมาพูดคุยก็จะมีการแจ้งเตือนว่าตรวจจับเสียงได้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันพวกนี้หลักๆก็จะอยู่ที่หน้าแรกของตัวตอนดูภาพสดอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนสำคัญเลยตรงนี้คือ Trigger Siren นะครับ หากว่าเราเปิดไว้เนี่ยนะครับ หากว่ามีการตรวจจับการเคลื่อนไหวร่างกายมนุษย์ได้เนี่ยนะครับ ตัวกล้องนะครับเขาก็จะ สั่งให้ไซเรนนั้นร้องอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู อ่านะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหากว่าเขาตรวจจับร่างกายมนุษย์ได้เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการร้องอัตโนมัติเลยนะครับผมเขาจะดังอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วิโดยประมาณนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม ในส่วนของการดูย้อนหลังนะครับก็ให้เข้าไปกดที่ playback ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะถ่างนิ้วแบบนี้เพื่อจะดูภาพช่วงเวลาที่มันละเอียดขึ้นก็ได้นะครับผม นะเขาจะขยายช่วงเวลาให้เรานะครับ หรือว่าเราจะเร่ง speed ก็ได้นะครับตรง หนึ่งเอ็กซ์ ตรงนี้นะครับก็เร่งเป็น สองเอ็กซ์ นะครับเขาก็จะกอให้ไวขึ้นนะครับผมนะฮะเราจะเลื่อนเหมือนเดิมก็ได้นะครับผม นะครับแล้วก็หากว่าเราต้องการที่จะดึงไฟล์นะครับดึงไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์นะครับให้กดตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเขาจะมีปีกกาขึ้นให้แบบนี้นะครับเราก็สามารถเลื่อนได้เลยนะว่าจะเอาช่วงไหนถึงช่วงไหนซึ่งสูงสุดเขาจะดึงได้เอ่อสิบนาทีนะครับต่อการดึงหนึ่งครั้งนะครับหากว่าเราได้ช่วงเวลาที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็กด ดาวน์โหลดทางด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วกดยืนยันนะครับเขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดไฟล์นะครับ อันนี้ก็รอเขาสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะ ดาวน์โหลดไฟล์ได้ได้ดีขึ้นไวขึ้นกว่าแต่ก่อนนะเพราะว่าแต่ก่อนยังไม่มีฟังก์ชันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่อัปเดตขึ้นมาในในปีนี้แล้วนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ พอเวลาเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยปุ๊บไฟล์ก็จะอยู่ในแกลเลอรี่ในหน้าหน้าหน้าในเมนูหน้าแรกของตัวตัวตัวกล้องนะครับหรือว่าถ้าเราจะบันทึกแบบสมัยก่อนก็ได้นะครับกดบันทึกจนกว่าเราจะได้ปริมาณข้อมูลที่พอใจแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับเขาก็จะอยู่ในแกลเลอรี่เช่นกันหรือจะแคปภาพแบบนี้ก็ได้นะครับผม นะในส่วนทางด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นปฏิทินนะครับกดเข้าไปแล้วก็เลือกวันที่จะดูได้นะครับอันนี้ผมก็ เพิ่งบันทึกวันนี้เนาะวันที่เก้านะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานฟังก์ชันของตัวกล้องเบื้องต้นนะครับมาดูไฟล์ไฟล์จะมาอยู่ในนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดออกมานะครับ
สำหรับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่แนะนำก็ไม่ได้นะครับสำหรับฟังก์ชันการหมุนกล้องนะครับก็คือกดตรง direction ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเงยหน้ากล้องนะครับหรือว่าก้มหน้ากล้อง หมุนซ้ายนะครับหรือหมุนขวาได้จากตรงนี้เลยนะครับแต่นี้ที่จะเห็นว่ากล้องมันหมุนแปลกๆเพราะผมกลับหัวกล้องอยู่นะครับผม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับหากว่าลูกค้าท่านไหนนะครับติดปัญหาในการใช้งานหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามก็ได้เลยนะครับทาง ไลน์ แอดนะครับ แอทไซน์ WATASHI ซี ซี ที วี นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับก็จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ